จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะในช่วงแบบหน้าหนาวอย่างนี้ทุ่งทานตะวันกำลังเบ่งบานที่จังหวัดตราดค่ะ
ตราด
สวยไหมจ้าสวยไหมจ้าไปตราดนี่แหละ
โอ้โฮไปยาวมากเลยเมื่อไหร่กลับคะ
ไปนานๆหน่อยสิเพราะว่าวิวมันสวยเห็นไหมคุณ
โอ้โฮใหญ่มากด้วยอะ
ครับ
ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นทิวต้นมะพร้าวข้างหน้าก็เป็นดอกทานตะวันน่ะ
อืม
สวยงามแบบนี้มันชูช่ออยู่ที่ริมถนนสุขุมวิท3ตราดคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เขาก็ปลูกทานตะวันตอนนี้มันก็เบ่งบานเหลืองอร่ามรอนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมใครที่ผ่านไปผ่านมาอุ้ยเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้หรอกนะจะต้องแวะลงมาถ่ายรูปเซลฟี่จะเป็นเซลฟี่วีฟี่ก็แล้วแต่คือคนเดียวก็ถ่ายได้หลายคนก็ถ่าย
อืม
อ๋
สวย
อ๋อเดี๋ยวๆๆ
อ
เดี๋ยวนะ
เซลฟีคือคนเดียวแต่ถ้า
ค่ะ
วีฟี่คือ
วีฟี่นี่ก็คือถ่ายกันเป็นหมู่คณะ
วีฟี่นี่คือหลาย ใช่พวกเราหลายคนถ่ายด้วยกัน
อ๋อ
แล้วก็มีการบริการด้วยนะแบบบางคนอยู่นานหิวน้ำหิวขนมนู่นนี่นั่น
อ๋อ
ครับ
เออ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เอามาตั้งโต๊ะขายของกันแบบคึกคักกันทั้งคนขายทั้งคนที่มาเที่ยวเลยคุณ
ครับ
แต่ที่เมนูที่มันน่ารับประทานและสะดุดตามากเลยนั่นก็คือเมนูไก่อบกระบอก
ฮะ
50 บาทเท่านั้นหน้าตาก็เป็นแบบนี้ละค่ะ
อืม
นึกว่าข้าวหลาม
เออนั่นน่ะสิคุณ
เหมือนกันนะ กระบวนการคล้ายๆกันคุณแต่มันเป็นของคาว
อ๋อ
เจ้าของสูตรนี่คือนายเอียดชำปติอายุ50ปีค่ะก็นำมาคลุกเคล้าทำกันสดๆตรงนี้เลยบอกว่าเผากันริมทางแบบนี้ค่ะใครที่เห็นแล้วก็โอ้ยว่าจะไม่กินก็ต้องขอแวะหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้หากินง่ายๆแล้วบางคนก็งงไงงงอ้าวมันยังไงล่ะวิธีการเป็นยังไง ลุงเอียดเนี่ยบอกว่าก็จะนำเนื้อไก่ไปหมักกับเครื่องเทศโดยให้เครื่องเทศที่ คลุกเคล้าแล้วเนี่ยนะคะให้มันเข้าเนื้อเลยโดยการหมักทิ้งเอาไว้1คืน
ครับ
พอได้แล้วเนี่ยก็นำมาใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ไปเผาแบบเหมือนข้าวหลามอะค่ะ
ค่ะ
อะฮะ
จากนั้นนะคะก็ต้องทิ้งไว้สักประมาณ2ชั่วโมงออกมาหน้าตามันก็เป็นแบบนี้
โอ้ย
มันก็จะได้ความหอมของไม้ไผ่
อืม
อา
แล้วก็ได้ความหอมของการย่างบนเตาถ่านธรรมชาติอะค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ได้ความอร่อยหอมเข้าเครื่องเทศเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นสูตรพิเศษที่ลุงเขาตั้งใจทำเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวที่จังหวัดตราดไปชมทุ่งทานตะวันแล้วคุณก็ต้องแวะกินไก่กระบอกนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นของคู่กัน
อืม
อืม
กินของอร่อยเที่ยวที่ดีๆวิวสวยๆมันเป็นอะไรที่มีความสุขสุดๆแล้วเนี่ยค่ะบรรยากาศแล้วก็หน้าตาของเมนูอาหารที่ตอนนี้นะเรายังไม่เคยเห็นที่ไหนมีแบบนี้
โอ้โฮ ค่ะ
เวลาทานนี่เห็นไหมทำไงโรยพริกลงไปด้วยนี่
ทำยังไงอะคะ
ต้องมีน้ำจิ้มคู่
อ๋อเหมือนพริก
เออ
กัน
น้ำส้ม
อารมณ์แบบนั้นนะเออ
ตัดรสชาติหน่อย
ใช่
ดีมากเลย
โอ
เออ้
อากาศหนาวๆเนาะกินอะไร
สุดยอดๆอืม
ครับ
ร้อนๆ
เออเสร็จแล้วก็ไปกินดอกทานตะวันต่อ
เออ <chuckles> ไม่ใช่ขนมหวานนะคะดอกทานตะวันนะคะไปถ่ายรูป
ค่ะ
ถ่ายรูปสิปะโถเอ๊ยเออ
ค่ะ เห็นไหมคุณค่ะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คนไปตราดบางทีก็เอ๊ะฉันจะไปตราดไปเที่ยวที่ไหนอะไรดี
ไปทำอะไรบ้างอืม
นี่ไงทุ่งทานตะวันไง ไก่กระบอกไงบอกให้
อืม
ครับ
จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะจ๊ะ
กระบอกละ50บาทเท่านั้น
เท่านั้นเอง
ก็ไม่แพงนะจริงๆก็บอกเป็นอาหารที่บางทีมันไม่ได้หาทานง่ายๆอะ
ซื้อง่าย
ค่ะถูก
ค่ะ
เออ
ต้อง
คนรักสุขภาพก็ทานได้สบายอกสบายใจนะ
เนี่ยค่ะเขามีวิธีการทำที่สะอาดด้วยนะคุณไหมใส่
ครับ อืม
ใส่ถุงมือ
ถุงไม้ถุงมือคุณดูสิน่าทานนะเอาจริงๆ
ครับ เออ
ค่ะ
ไปเที่ยวชมดอกทานตะวันสวยๆแล้วได้ทานอาหารอร่อยๆอีกอ่ะ
ครับ
คุ้มเลย